สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saruda Fortune Professor กับการเช็คดวงรายวันสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้อาจารย์ศรุดาขอนำเสนอการทำนายดวงชะตาของบุคคลที่เกิดแต่ละวันด้วยศาสตร์ไพ่ทาโร่ในประเด็นเรื่องการงาน การเงินและความรักค่ะ เริ่มต้นจากผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันนี้ไพ่การงาน ได้ไพ่ Ace of Wands วันนี้การงานมีการริเริ่มการงานใหม่ๆเกิดขึ้น เหมือนกับว่ามีความเข้มแข็งมีพลังกายพลังใจ ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องการงานบุกเบิกเรื่องการงานใหม่ๆ ให้สำเร็จบรรลุผลได้ค่ะ ต่อไปสำหรับเรื่องการเงิน การเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์วันนี้ได้ไพ่ Five of Pentacles การเงินวันนี้เป็นการเงินที่ค่อนข้างเป็นการเงินที่มีการสูญเสียค่ะ คุณอาจจะมีรายจ่ายที่ไหลออกไปเรื่อยๆ โดยที่มีรายรับเข้ามาไม่ทัน หรืออาจจะมีผู้ที่มาแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านการเงิน คุณอาจจะถูกหลอกลวงเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ ต้องระวังตัวนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันนี้ได้ไพ่ Four Pentacles ไพ่สี่เหรียญ วันนี้ความรักเป็นความรักที่ไหลลื่นราบเรียบนะคะ เป็นความรักที่สงบสุข เป็นความรักที่แบ่งปันซึ่งกันและกัน ดังนั้นความรักวันนี้ถ้าคุณหันหน้าเข้ามาคุยกันปรับทัศนคติเข้าหากัน ความรักก็จะไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ต่อไปเรื่องวันอังคาร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารวันนี้การงานได้ไพ่ Death การงานวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน อาจจะจบสิ้นการงานโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่ง แล้วต้องไปเริ่มต้นการงานใหม่ แต่ว่างานเก่าก็ต้องสะสางให้เสร็จเรียบร้อย ความรับผิดชอบใหม่ๆกำลังเข้ามา แต่ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรสำหรับคุณ ต่อไปสำหรับเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ได้ไพ่ Nine of Cups ไพ่9ถ้วย การเงินวันนี้เป็นการเงินที่ดีนะคะ การเงินที่คุณสามารถมีเงินใช้จ่ายได้แบบหลายหลายทาง จ่ายไปก็มีไหลเข้ามาค่ะ เป็นทางเลือกทางด้านการเงินใหม่ๆ ที่เสนอโอกาสด้านรายได้หรือผลกำไรผลตอบแทนที่ดีมาแก่คุณในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวัน อังคารวันนี้ได้ไพ่ The Emperor เป็นความรักที่เหมือนกับอึดอัดคับข้องใจอยู่เหมือนกันนะ มันมีการขีดเส้น มีกรอบ มีกฎเกณฑ์เรื่องความรัก คู่ครองคนรักของคุณอาจจะจู้จี้จุกจิกก็เป็นไปได้ คุณอาจจะต้องพิจารณาไตร่ตรองในการสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่นกับคนรักหรือคู่ครองให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ ต่อไปเรื่องของคนเกิดวันพุธ วันพุธวันนี้ได้ไพ่การงานก็คือไพ่ Four of Cups 4ถ้วย วันนี้การงานก็จะเป็นการงานที่ค่อนข้างจะไม่ได้ดังใจ ตั้งเป้าไว้และก็ทำไม่ได้ตรงตามเป้า คุณอาจจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆวางแผนงาน รับฟังผู้อื่นคนรอบข้างด้วยเรื่องการงาน ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ได้ไพ่ Seven of Swords Six of Swords ไพ่6 ดาบ การเงินเหมือนมีไฟลนก้นอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะต้อง พยายามที่จะต้องหาเงินใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะได้มีจับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ฝืดเคือง หรือถ้าเกิดคุณมีการเงินขาดแคลนมาแล้วไปจับจ่ายใช้สอยแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ก็อาจจะจำเป็นจะต้องไปขอกู้หนี้ยืมสินมาก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ในช่วงนี้ถ้ากู้หนี้ยืมสินแล้วก็อาจจะยังไม่มีจ่ายหนี้ได้นะคะ ต่อไปสำหรับเรื่องของความรัก ความรักวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธได้ไพ่ Three of Cups 3ถ้วย เป็นความรักที่แจ่มใส เป็นความรักที่สนุกสนาน ต่างเอาใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่ดี เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการที่ว่าจะสามารถที่จะสนุกสนานรื่นเริงกับความรักใหม่ๆก็เป็นไปได้ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพฤหัส วันนี้ไพ่การงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสได้ไพ่ The Lover การงานเหมือนมีทางเลือกนะคะ ที่จะต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกเดิน เป็นการงานที่คุณจะต้องแบกภาระรับผิดชอบ แล้วก็ต้องวางแผนกำหนดเป้าหมายของลู่ทางการทำมาหากินของคุณค่ะ ต่อไปสำหรับเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสได้ไพ่ Three of Swords ไพ่สามดาบ การเงินมีปัญหาทีเดียวนะคะวันนี้ หน้าไม่ชักหลัง มีเงินก็ใช้จ่ายออกไป ไม่มีเก็บ แล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกหักหลังทางการเงิน ต้องระวังนะคะ ถูกคนโกงเรื่องเงิน มีความเสี่ยงเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ อาจจะถูกเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงิน ต่อไปสำหรับความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัส วันนี้ได้ไพ่ Novice of Pentacles วันนี้ความรักเป็นไปด้วยดีค่ะ ความรักนะคะ คู่ครองคนรักของคุณ ก็กำลังที่จะ อยากที่จะ คุยกับคุณดีๆ อยากที่จะปรับทัศนคติปรับความเข้าใจกัน ถ้ามีเรื่องระหองระแหงมาก่อนหน้า และต่อไปนี้ความรักก็จะเป็นไปได้ด้วยความราบรื่น ความรักครั้งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการใช้สติมากกว่าการใช้อารมณ์ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ไพ่การงานได้ไพ่ Seven of Cups ไพ่7ถ้วย การงานมีคนที่เสนอโอกาสเรื่องการงานเข้ามามากมายทีเดียว เป็นความหวังเป็นโอกาสใหม่ๆ เรื่องการงานของคุณ เพียงแต่คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเข้าไปจัดการกับเรื่องการงานต่างๆ ที่ค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะยุ่ง ค่อนข้างจะหนักหนา และคุณจะต้องเลือกพยายามหาทางเลือกในการตัดสินใจ จัดการบริหารจัดการวิถีทางในการจัดการเรื่องการงานให้ดี ถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จไปได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน วันนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์การเงินได้ไพ่ Judgment การเงินวันนี้นะคะเหมือนกับหยุดชะงัก การเงินเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องไปติดหนี้ยืมสินใครมาเพื่อที่จะไม่ใช้จ่าย เพราะว่าการเงินของคุณเนี่ย มัน ไม่สมดุลระหว่างรายได้กับรายรับที่เข้ามา คุณอาจจะจำเป็นหาผู้ที่ช่วยเหลือสนับสนุน support ทางด้านการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก ผู้ที่เกิดวันศุกร์วันนี้ความรักได้ไพ่ Elemental of Pentacles วันนี้เรื่องความรัก มันเหมือนเป็นความรักที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงรักหักสวาทเข้ามา เหมือนกับมีการต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องความรักอยู่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะไว้ใจคนรักหรือคู่ครองไม่ได้ อาจจะจำเป็นต้องดูใจกันดีๆ เขาอาจจะเข้ามาแสวงหาประโยชน์จากคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันนี้ไพ่การงาน ได้ไพ่ Two of Wands ไพ่สองไม้เท้า วันนี้การงานดีค่ะ การงานมีลู่ทางมีโอกาสอยู่ที่ ข้างหน้าที่คุณจะไปแสวงหา การงานอันนี้เป็นงานที่มั่นคงในระยะยาวพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณตั้งใจ คุณมีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาการงาน คุณก็จะสามารถได้พบการงานที่ดีๆ และสามารถไปแสวงหาโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการงานได้ในระยะยาว ต่อไปด้านการเงิน การเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันนี้การเงินของคุณได้ไพ่ Six of Pentacles การเงินค่อนข้างดีนะคะ มีผู้สนับสนุนช่วยเหลือค้ำจุนเรื่องการเงิน และคุณจะได้รายรับเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน เป็นการเงินที่คุณสามารถที่จะเซอร์ไพรส์กับคนรอบข้างได้ ที่จะสามารถนำเงินมาใช้จ่ายได้ อย่างที่คุณคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้แล้วค่ะ ต่อไปสำหรับเรื่องของความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันนี้ได้ไพ่ The High Priestess ความรัก เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์เรื่องความรักนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้ ผู้คนเนี่ยอาจจะมาสนใจในความน่ารักของคุณ ในความสามารถของคุณ แต่ตัวคุณเองอาจจะรักไม่ยุ่งมุ่งกับงานก็ได้นะคะในช่วงนี้ ต่อไปผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่การงาน ไพ่การงานได้ไพ่ Eight of Pentacles ไพ่8เหรียญ การงานวันนี้เป็นการงานที่ค่อนข้างจะไหลลื่น เป็นการงานที่มุ่งผลลัพธ์ของการงานเป็นหลัก โดยที่คุณไม่สนใจเรื่องรอบข้างเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ การงานเป็นการติดต่อประสานงานทางไกลเสียมากค่ะ ต่อไปสำหรับเรื่องของการเงิน การเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้การเงินได้ไพ่ Ace of Cups การเงินดีค่ะวันนี้ การเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณใช้จ่ายออกไปก็มีไหลกลับเข้ามา เป็นการเงินที่มีความสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายของคุณ แล้วก็เป็นการเงินที่ราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆเรื่องการเงินเลย จะมีโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ โชคฟลุกๆอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปสำหรับเรื่องของความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ได้ไพ่ The Hermit หรือไพ่ฤาษี ความรักเงียบๆเหงาๆนะคะ อยู่โดดเดี่ยวตัวคนเดียวไปก่อน ถ้าคุณเป็นโสดก็ยังไม่มีใครเข้ามา หรือถ้าคุณมีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว คุณก็อาจจะอยากอยู่ตัวคนเดียว อยู่เป็นโสดสักระยะหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีคู่ครองคนรักแล้ว แต่ก็อาจจะทิ้งระยะมีสเปซ มีช่องว่างระหว่างกัน เพื่อมาทบทวนพิจารณาสัมพันธภาพ ให้พักฟื้นให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ และนั่นก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และหวังว่าท่านคงจะติดตามรับชมการพยากรณ์ครั้งต่อไปของอาจารย์นะคะ และหากท่านสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 ค่ะ หรือหากท่านชอบคลิปดูดวงนี้ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม 21 วัน Challenge ทำคลิป YouTube 21 คลิปค่ะ และสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สมปรารถนาในชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ